คืบหน้าข่าว 19 มีนาคมใครที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่นะครับให้รีบลงทะเบียนใช้น้ำแล้วก็ไฟฟรีครับภายในวันที่ 25 มีนาคม 2567 ครับถ้าท่านลงช้าท่านก็จะได้รับสิทธิ์ช้าถ้าท่านลงเร็วนะท่านก็จะได้รับสิทธิ์เร็วนะครับสิทธิ์นี้ทั้งค่าน้ำและค่าไฟนะครับจะเริ่มให้สิทธิ์ท่านตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับสำหรับเงื่อนไขการที่เราจะได้รับสิทธิ์ใช้น้ำและก็ไฟฟรีนะครับมาดูค่าไฟก่อนนะฮะค่าไฟจะต้องใช้ต่อเดือนไม่เกิน315 บาทนะครับถ้าไม่เกิน315 บาทท่านก็ใช้ฟรีไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิน315 บาทท่านต้องจ่ายเองตามจริงนะครับกรณีค่าน้ำนะครับเขาจะให้ท่านไม่เกิน100 บาทต่อเดือนนะครับถ้าท่านใช้เกิน100 บาทต่อเดือนแต่ว่าไม่เกิน315 บาทต่อเดือนเขาก็จะออกให้ท่าน101ส่วนที่เหลือท่านออกเองนะครับแต่ถ้าเกิน315 บาทท่านก็จ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นค่าน้ำถ้าเราเสียค่าน้ำ300 บาทนะครับทางรัฐบาลจะออกให้เรา101เราก็เสีย200 บาทนะครับ1คนต่อ1สิทธิ์ต่อ1ทะเบียนบ้านนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับถ้าในทะเบียนบ้านนั้นมีคนได้รับสิทธิสวัสดิการหลายคนนะครับจริงๆก็ลงคนเดียวก็ได้นะครับลงได้ทั้งค่าน้ำและก็ค่าไฟนะครับหรือจะแยกกันก็ได้อีกคนนึงลงค่าน้ำอีกคนนึงลงค่าไฟแต่ท้ายที่สุดแล้วนะเขาก็จะให้ไม่เกิน315 บาทต่อเดือนนะครับถึง3คนเอามาบวกรวมกันไม่ได้นะยังไงก็ได้แค่315 บาทนะครับเงินท่านไม่ต้องเอาไปจ่ายเองนะครับเขาจะมีการคำนวณให้ท่านว่าเอ๊ะบ้านนี้ไม่ถึง315 บาทรัฐบาลจะเป็นหน้าที่ในการจ่ายให้กับท่านนะครับไม่ได้โอนเงินให้ท่านมาจ่ายนะทีนี้ก็มีคำถามนะครับว่าคนเก่าที่เคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วเมื่อปี 65 นะครับจำเป็นจะต้องลงใหม่ไหมคนเก่าไม่ต้องลงใหม่ครับแต่คนใหม่ที่ยังไม่เคยลงที่จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีนะครับท่านก็ลงได้เลยนะครับส่วนคนเก่าถ้าไม่แน่ใจนะครับท่านก็สามารถลองกรอกเข้าไปดูในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมันก็จะขึ้นเตือนท่านนะครับว่าท่านเคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วท่านก็ไม่ต้องลงใหม่นะครับแต่ถ้ากลัวจะหลุดนะครับก็ลองเข้าไปเช็คดูได้นะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะครับท่านจะเดินทางไปที่สำนักงานก็ได้นะฮะหรือจะลงผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้แต่ถ้าใครกลัวมิจฉาชีพนะครับให้เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีบ้านเขียวอยู่นะฮะท่านก็พิมพ์ไปอยากรู้ค่าน้ำพิมพ์ว่าค่าน้ำเดี๋ยวมันจะเด้งให้กับท่านค่าไฟพิมพ์ค่าไฟแล้วมันจะมีเว็บไซต์เด้งให้กับท่านนะครับก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นลิงก์ที่ถูกต้องไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพด้วยนะครับสำหรับค่าไฟเนี่ยนะฮะก็ไปที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.นะครับ2ไปที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ. 3กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือหรือกทร.นะครับส่วนค่าน้ำนะครับให้ไปที่สำนักงานการประปานครหลวงหรือกปน.นะครับ2สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.หรือทางเว็บไซต์ที่ผมบอกต้องรีบลงทะเบียนนะผมขึ้นให้นะครับถ้าเป็นค่าไฟเนี่ยท่านต้องลงทะเบียนภายในวันที่31มีนาคมแล้วท่านจะได้ การฟรีค่าไฟงวดแรกก็คือเดือนพฤษภาคม ส่วนค่าน้ำลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 25 มีนาคม แล้วท่านจะได้งวดแรกคือเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าท่านลงเร็วก็จะได้รับสิทธิ์เร็วนะครับ ถ้าลงช้าก็ได้รับสิทธิ์ช้า เขาไม่มีการย้อนหลังให้กับท่านนะ ฉะนั้นรีบลงเพื่อเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ โครงการนี้ช่วยเหลือระยะยาวครับ ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็จนกว่าจะยกเลิกนะครับ ก็ใช้ไปเรื่อยๆนะฮะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็รีบไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ว่าท่านนั้นได้รับสิทธิ์หรือเปล่า โทรไปที่การไฟฟ้าก็ได้ การประปาก็ได้ หรือจะโทรไปที่สวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ 021092345 ครับ